รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
สวัสดีค่ะ เราพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการร้อยเรื่องราววาไรตี้ค่ะ ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ ทางททบห้าเวลาเดิม สิบห้านาฬิกาที่เราจะนำเรื่องราวสาระต่างๆนะคะ วันนี้เนี่ยเปิดรอชมกันได้เลยนะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจให้บ้างไปรับชมกันเลยค่ะ
ย่อลึกอึกนะครับห้าหกเจ็ดย่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปดหมัดเวียงหน้ากับหมัดเวียงหลัง ห้าหกเจ็ดแปดย่อหนึ่งสองสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
รางวัลชนะเลิศคีตะมวยไทยได้แก่ ทีมคีต มวยไทยศิษย์ครูเตอร์
วันนี้เราพาทุกท่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่ พาออกจากตัวเมืองมุ่งสู่หมู่บ้านกลางหุบเขาที่แอบซ่อนความพิเศษ ด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อยู่กับความบริสุทธิ์ของอากาศ อาหารการกิน กับหนึ่งพื้นที่ที่ยกระดับตัวเองจากชุมชนตกสำรวจ ตอนนี้ที่นี่จะเป็นยังไง ขอเชิญนักท่องเที่ยวสู่วิถีออร์แกนิก กับการท่องเที่ยวที่จะทำให้ทุกท่านสบายใจแบบสุดๆ ที่ชุมชนบ้านแม่ทาจังหวัดเชียงใหม่ ชุมชนบ้านแม่ทากับวิถีชีวิตชิดธรรมชาติ ความสงบและบริสุทธิ์ของที่นี่ คืออีกหนึ่งเสน่ห์ของจังหวัดเชียงใหม่ ที่อยากให้นักท่องเที่ยวทุกท่านได้ลองมาสัมผัสกัน กับช่วงวิถีชีวิตยั่งยืน วิถีแห่งหมู่บ้านกลางหุบเขา ที่ธรรมชาติจะนำทางไปสู่เส้นทางการท่องเที่ยวที่ฮีลทุกหัวใจ
คุณก็จะได้เจอแน่ๆเลยหูตาจมูกเนาะหูเราจะได้ยินเสียงครับอย่างตอนนี้นั่งอยู่เนี่ยเสียงไผ่ลู่ลมก็จะได้สบายๆนั่งอยู่ชิลๆอะไรเงี้ยคุณก็จะได้ยินเสียงเสียงนกเสียงธรรมชาติที่โอบล้อมรอบตัวเราเนาะในส่วนของเรื่องปากนะครับคุณก็ได้ทานอาหารออร์แกนิกเราจะได้เก็บผักจากสวนออร์แกนิกที่เราปลูกกันเองนะครับไปดูไก่ไข่ไก่ไข่ที่มันเป็นออร์แกนิกกับไก่ทั่วไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคุณจะได้เห็นกระบวนการการเลี้ยงวิธีการเลี้ยงแล้วก็ได้เห็นว่าชีวิตเขาอยู่เป็นยังไงบ้างได้ taste ได้กินได้ชิมนะครับที่สำคัญก็คือมันตามฤดูกาลเนาะ เราได้กลิ่นนะครับจากทางจมูกอย่างตอนนี้เป็นฤดูที่เกี่ยวข้าวก็จะได้กลิ่นหอมๆของฟางข้าวแต่ถ้ามาช่วงฝนหน่อยก็จะได้กิน ได้กลิ่นเนาะของช่วงต้นฝนอะไรเงี้ยครับได้กลิ่นต้นข้าวคือแต่ละฤดูกาลเนี่ยก็จะมีกลิ่นที่แตกต่างกันเดินเข้าป่าไปเราก็จะได้เห็นธรรมชาติได้กลิ่นธรรมชาติได้ซึมซับได้เข้าใจได้เทสอาหารจากผลผลิตจากป่าเนาะได้ได้เรียกว่ามีแล้วแต่ฤดูกาลครับที่ที่เราจะได้เห็นดังนั้นกิจกรรมที่เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับฤดูกาลซึ่งมาแต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันครับผลผลิตก็ตามฤดูกาลซึ่งบอกเลยว่าก็มีความเซอร์ไพรส์ในแต่ละรอบเหมือนกันครับก็คือขึ้นอยู่กับเรียกว่าสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปมนุษย์เราก็จะต้อง ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนาะธรรมชาติรอบตัวเราอะไรเงี้ยครับก็จะได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันมากขึ้นครับ
เห็นแบบนี้แล้วอยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสกับการใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ และส่งต่อความยั่งยืนไปด้วยกัน กับการท่องเที่ยวแบบออร์แกนิก ที่ชุมชนแม่ทา จังหวัดเชียงใหม่
สำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันกระทรวงคมนาคม ได้เข้าร่วมงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สามสิบ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เพื่อกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวชาวไทย เดินทางท่องเที่ยวไปยังไต้หวันมากยิ่งขึ้น ในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้ โดยในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านต่งซือฉี อัครราชทูตประจำสำนักงานเศรษฐกิจและวัฒนธรรมไทเป แห่งประเทศไทย มาเยือนยังบูธการท่องเที่ยวไต้หวัน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้คณะผู้ประกอบการที่เดินทางมาให้ข้อมูลการท่องเที่ยวในครั้งนี้ รวมไปถึงคุณซินดี้เฉิน ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวไต้หวันประจำกรุงเทพ ที่มาร่วมเปิดตัว brand ambassador คนล่าสุด อย่างหนุ่มอเล็กธีรเดช ที่มาร่วมแนะนำแหล่งท่องเที่ยว ร่วมสร้างแรงบันดาลใจในการเดินทาง และสร้างสีสันให้กับงานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาจัดกิจกรรมบ้านสมเด็จเฟสติวัลเพื่อรำลึกเชิดชูเกียรติในวันคล้ายวันพิราลัยสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีสำหรับปีนี้จัดขึ้นในวันที่ สิบเก้าถึงสิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมหลากหลายทั้งการจัดประชุมทางวิชาการระดับนานาชาติการประกวดดนตรีแจ๊สดนตรีไทยและขับร้องการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยและวัฒนธรรมร่วมสมัยส่งเสริมเยาวชนและชุมชนให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มีศิลปินดาราร่วมงานคับคั่งเพื่อสร้างเสริมสังคมไทยมีสุขรู้รับผิดชอบต่อสังคม
เป็นงานประจำปีนะครับของทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเราที่น้อมรำลึกถึงพ่อช่วงบุญนาคนะครับปีนี้เราจัดยิ่งใหญ่นะครับเรามีงานบ้านสมเด็จ Festival กิจกรรมของเราก็จะมีทางด้านวิชาการ กิจกรรม Open House เปิดบ้านนะครับสมเด็จเจ้าพระยาให้กับทุกท่านได้ มาเยี่ยมชมปีหน้าเนี่ยเราก็จะเพิ่มจำนวนกิจกรรมต่างๆให้มากยิ่งขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศกับเครือข่ายของเราด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพร
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ ศูนย์สอง สี่หกหก เก้าเก้าห้าห้า
กลุ่มเพ็ญพุทธประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญทุกท่านร่วมงานประเพณีตักบาตรเพ็ญพุทธพระอุปคุตเที่ยงคืน คืนวันอังคาร สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ร่วมสวดมนต์ฟังธรรมบรรยาย โดยพระอาจารย์มหาสมบูรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาสนามชัย อำเภอหัวหิน ชมการเชิดพญานาค พิธีลั่นกลองชัย หลังเที่ยงคืน ตักบาตรภิกษุสามเณร สี่สิบ รูป ด้วยข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม หรือของใช้ต่างๆ สำหรับพระภิกษุสามเณร คืนวันอังคาร สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ร่วมงานประเพณีตักบาตรเพ็ญพุทธ ณ วิหารพระอุปคุตใกล้สะพานสรานวิถี อำเภอเมืองประจวบ ตักบาตรเพ็ญพุทธ เสริมบุญ สร้างกุศลเจริญรุ่งเรือง
องค์อุปคุต
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
เจริญพร ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อาตมาพระอาจารย์แก้ว ปวัฒโน อยู่วัดป่าภูเสียงโม ตำบลศิลา อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ อาตมามาสร้างวัดอยู่นี่ได้เจ็ดปีแล้ว นี่เป็นปีที่เจ็ด มาอยู่ตอนแรกก็ทุกข์ยากลำบากหลาย อิหยังก็บ่มีจักอย่าง แม้แต่ถาดจะใส่อาหารก็บ่มี ทางไปบิณฑบาตก็ไกลจากหมู่บ้านมาก ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สี่ห้า กิโล กว่าสิได้กลับมาวัด สันข้าวก็เกือบสี่โมง ถนนก็มีแต่ขี้ตมขี้โคลน <laughs> กว่าสิมาอยู่ตรงนี้ได้ กว่าสิได้มาถึงจุดนี้ มาตอนแรกก็ได้อยู่เทิงภูพู้น ขึ้นไป สามสี่ร้อยเมตรนี่ล่ะ แต่สถานที่เหมาะแก่การภาวนาอยู่ ก็เลยมัก พอมาอยู่สถานที่นี้แล้ว รู้สึกว่าจิตใจนี่ดีขึ้นหลาย แล้วก็รู้สึกถูกกับสถานที่นี้ ก็เลยได้อธิษฐานว่า ถ้ามีบุญบารมีกับสถานที่นี้จริงๆ ที่จะได้เฮ็ดได้ทำ ก็ขอให้ได้เป็นไป แต่ถ้าบ่ได้มีความเกี่ยวข้องก็บอกให้รู้จั่งซี้ จะได้บ่ทำให้เสียเวลา พออธิษฐานแล้วก็ปรากฏว่ามันค่อยเป็นค่อยไปให้เราเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ก็เลยรู้ว่าก็พอมีบุญเกี่ยวข้องกับสถานที่นี้ ก็เลยตัดสินใจก็จะสร้างอะ สิได้เฮ็ด สถานที่นี้เป็นวัดเป็นวาได้ก็ก็สิ ยอมทำ เริ่มเริ่มคิดเริ่มอ่านในการ การสร้างการเฮ็ดขึ้นมาเพื่อให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นอีกแห่งหนึ่ง ด้วยกำลังน้อยๆที่มาแต่บาทนี่ล่ะ ก็อาศัยความเพียรภาวนา เอา เทพภูมิอยู่นี่ก็คือสิได้โมทนาสาธุคอยอยู่อยู่ดอกทรงคือ ถึงค่อยเป็นค่อยไปให้เฮาได้ บัดที่นี้อาจารย์ก็ ตอนนี้กำลังก่อสร้าง ก่อสร้างมีโรงครัว โรงครัว ก็กำลังสิสร้างขึ้น โดยที่ อ่าวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่สิมีผ้าป่าเพื่อจะสร้างโรงครัวนี่ล่ะเพราะวัดบ่มีโรงครัว ยังบ่ทันมีทำที่สร้างทำอาหาร จึงอยาก นึกขึ้นว่าอยากเฮ็ดเพราะว่ามีศรัทธาญาติโยมมาแล้วได้อาศัยบ่องเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วลำบากมาก ก็เลยคิด คิดว่าเออคนมาก็อยากอาจารย์คือบ่สร้างโรงครัวอาจารย์คือบ่สร้างโรงครัว แต่ก็ด้วยความที่วัตถุปัจจัยมันบ่ค่อยมี ก็เลยต้อง บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ทำ แต่เมื่อ อ่า คนเว้าขึ้นหลายก็เลยคิดอยากทำลองเพื่อเพื่อมีคนซอย เพื่อว่าเป็นไปได้ โดยก็เอาเหล็กมาก่อนละล่ะ ก็หวังว่าผ้าป่าเพื่อสิได้ปัจจุปัจจัยแน่ ก็ถ้าถึงก็ได้ใช้หนี้เหล็กได้ยกโครงมุงหลังคาก็ยังดี ก็ก็ยังเป็นเป็นที่ซ่อนบังแดดบังลมได้ตามอัตภาพที่ปัจจุปัจจัยพอมีกำลังได้ส่ำใดและก็ มีการวางแผน วางแบบแผนแผนผัง ทำฐานสิ่งต่างๆของ ของที่จะสร้างไว้เพื่อเตรียมไว้เพื่อมีศรัทธาญาติโยมที่มาเห็นละเออ อยากซอยเหลืออยากสร้างให้อยากภาวนาเป็นเจ้าภาพให้ คือโรงครัวโรงสาน้ำร้อนกำลังตั้งฐานเฮ็ดฐานไว้เตรียมไว้ หวังว่าเพื่อมื้อหนึ่งศรัทธาญาติโยมได้มาเห็น ก็อยากภาวนาสร้างให้มันแล้วมันสำเร็จ แล้วก็ฐานวิหารของพระเก่าโดยที่จุดตัวนั้นมันเป็นดินเป็นหินที่เอาออกบ่ได้ก็เลยสั่ง ก่อกำแพง เพื่อครอบครอบดินตัวนั้นเพื่อจะ อ่า ไว้ทำเป็นวิหารอันหนึ่งเพื่อไว้พระเก่าพิพิธภัณฑ์พระเก่า ไว้ให้คนทั้งหลายที่ได้มาและมาเห็นมากราบไหว้สักการะบูชาและผู้ใดได้ มีกำลัง สามารถได้เป็นเจ้าภาพแต่ละอันแต่ละอันให้ได้ก็อาจารย์ก็อนุโมทนาสาธุ เพราะสร้างแล้วก็เป็นประโยชน์กับตนเองและสาธุชนทั้งหลายที่ได้มีโอกาสมาสถานที่นี้ บ่ได้เป็นสมบัติของผู้ใดแต่เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงดลบันดาลให้ดวงจิตแต่ละดวงที่ได้ยินได้ฟังพระอาจารย์ ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของพระอาจารย์ที่ได้บำเพ็ญมานำ และก็ได้หนุนนำชีวิตของแต่ละคนให้มีความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ความทุกข์ ให้มีทรัพย์สถุงคาร บริวารญาติมิตรสหายที่ดี นำพาแต่ความสุข ความเจริญมาให้ คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังสมปรารถนาของทุกคนเถิด สาธุ
วันก่อน ผมไปดูคุณต่อยมวยมา คุณมีท่าทีที่ดี แต่เหมือนคุณลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง
แล้วคุณเป็นใคร
อดีตนักมวย
มีอะไรกันหรือเปล่าครับเนี่ย
ผมแค่กำลังบอกสิงห์ ว่าอะไรทำให้สิงห์แพ้
อะไรของคุณผมว่าสิงห์ก็ต้องซ้อมให้หนักกว่าเดิมเท่านั้นเอง
ซ้อมหนักก็เท่านั้น สิงห์ไม่ได้ขาดทักษะ
แล้วคุณมีอะไรจะเสนอ
ผมเสนอให้สิงห์ มีเวลาในการไหว้ครูเพื่อสร้างสมาธิกับตัวเอง
การไหว้ครูไม่ใช่ทำเพียงเพื่อความสวยงามหรือยืดเหยียดกล้ามเนื้อเท่านั้น มันจึงเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งเพื่อคมสันคู่ต่อสู้ และยังสร้างสมาธิให้กับพวกเรา การไหว้ครูนี้เป็นการเผยแพร่ ศิลปะวัฒนธรรมไทย รักษาสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ลดน้ำหนัก
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
รักษาผิวหน้า
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี
ผมร่วงผมบางศีรษะล้าน
ศูนย์การแพทย์ธนบุรี เราพร้อมให้คำปรึกษาเป็นเพื่อนคุณ
ศูนย์ สอง สี่ หก หก เก้า เก้า ห้า ห้า
กลุ่มเพ็ญพุทธประจวบคีรีขันธ์ขอเชิญทุกท่านร่วมงานประเพณีตักบาตรเพ็ญพุทธพระอุปคุตเที่ยงคืน คืนวันอังคาร สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ ตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป ร่วมสวดมนต์ฟังธรรมบรรยาย โดยพระอาจารย์มหาสมบูรณ์เจ้าอาวาสวัดเขาสนามชัย อำเภอหัวหิน ชมการเชิดพญานาค พิธีลั่นกลองชัย หลังเที่ยงคืน ตักบาตรภิกษุสามเณร สี่สิบ รูป ด้วยข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม หรือของใช้ต่างๆสำหรับพระภิกษุสามเณร คืนวันอังคาร สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ร่วมงานประเพณีตักบาตรเพ็ญพุทธ ณ วิหารพระอุปคุตใกล้สะพานสรานวิถีอำเภอเมืองประจวบ ตักบาตรเพ็ญพุทธเสริมบุญสร้างกุศลเจริญรุ่งเรือง
องค์อุปคุต
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ศูนย์บริการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริจังหวัดระยอง ภายใต้การรับผิดชอบงานด้านข้าว โดยศูนย์วิจัยข้าวปราจีนบุรี มีการส่งเสริมสนับสนุน ขยายผลการดำเนินงานสู่แปลงเกษตรกรของลุงลำยองแสนเจริญ ในการปลูกข้าวพันธุ์กขสี่สิบสาม เพื่อจำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ และสีเป็นข้าวสารเพื่อจำหน่ายภายในชุมชน
มีการแนะนำให้กับเกษตรกรในพื้นที่ขยายผล ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเขาหว่านข้าวกัน ผมก็เลยไปส่งเสริมให้เขาใช้วิธีการปักดำ อีกอย่างหนึ่งก็คือออกไปเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันกำจัดโรคข้าวแล้วก็แมลงศัตรูข้าวให้กับเกษตรกรเพื่อที่จะได้ข้าวออกมามีผลผลิตที่ดีขึ้นครับ
ผมลำยองแสนเจริญนะครับประธานกลุ่มชาวนาตำบลหนองตะพานพื้นที่ปลูกข้าวกขสี่สามนะครับตอนนี้ประมาณสามสิบไร่ตอนนี้พันธุ์ข้าวก็ได้การสนับสนุนนะการสนับสนุนจากอ่างดอกกรายของกรมการข้าวนะที่มาสนับสนุนนะได้พันธุ์ข้าวมาแต่ว่าถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเราขยายให้เกษตรกรแล้วก็เอาไปทำพันธุ์ข้าวเสร็จแล้วเอาไปคืนอันนี้เพื่อขยายไปให้สมาชิกแล้วก็เกษตรกรคนอื่นอีกนะครับแล้วการที่เราได้พันธุ์ข้าวกขสี่สามมาทำอยู่ทุกวันเนี่ยให้เกษตรกรเนี่ยมันดีอยู่หนึ่งอย่างว่าเป็นข้าวที่ปลูกง่ายแล้วก็ประหยัดปุ๋ยโรคไม่ค่อยเป็นแล้วก็อายุก็ประมาณแปดสิบห้าวันถึงเก้าสิบวันเก็บเกี่ยวได้และข้าวกขสี่สามส่วนใหญ่แล้วก็เอาไปบริโภคกันข้าวตัวนี้ก็เป็นการแปรรูปของกลุ่มอยู่ในศูนย์ข้าวคือเราจะมาทำแล้วก็เป็นการแปรรูปขายในชุมชนแล้วก็คนที่ว่าอยู่ใกล้เคียงข้างนอกบ้างทำพันธุ์ด้วยแล้วก็ทราย สี่สามด้วยตรงนี้แล้วก็เอาไปแปลเป็นรูปข้าวสารตอนนี้ลุงก็ปลูกไรนาสวนผสมนะเป็นพืชที่ว่าอยู่ยามว่างเราก็เก็บไปแล้วก็ไปไปวางขายได้บ้างแล้วก็เก็บไปกินบ้างวันละร้อยสองร้อย
ถ้าโลกแยกแตกเปลี่ยง เป็นเสียงชิ้น ถ้าสูญสิ้นแผ่นลาและฟ้าน้ำถ้าแผ่นดินกลบหน้าข้าทุก นาม ตอนนั้นแหละสิ้นสยาม สิ้นน้ำไทย สยามน้ำระบือถิ่นนี้คือแดนคนจริง ไทยทั้งชายหญิง พยองยิ่งมาแต่ไร เราย้ายแยก แตกถิ่นมาแสนไกล มาปักธงไทย ที่สุดท้ายแหลมทองแห่งนี้ ดาบไทย หลายแสนเล่มหักอยู่เต็ม ทุกตำบล ศพไทยหลายแสนคน ฝังกายตนใต้ท้องธรณี กระดูกไทยทุกคู่น้ำเป็นเสาคำบ้านไทยนี้ เลือดไทยทุกชีวี ต่างวารี ล้อมบ้านไทย ทหารไทยทุกเหล่า ตำรวจเรา จงอย่ารอ ลูกเสืออส กอดคอรักรวมใจ ใคร อย่าแยกแตกเหล่า เราคน ไทย มาร่วมจิตใจ ให้ไทยล้ำอยู่คำดินฟ้า ศพไทย นักรบกล้า สิ้นช วาณชายแดนจากเมียและจากแฟนเขาตายแทนชาติและราชา ถ้าไทยไรเสรีบ้านไทยนี้ต้องเววา เด็กเล็กคนชราคงถูกฆ่าหมดทั้งแผ่นดิน ทหารไทยทุกเหล่า ตำรวจเราจงอย่ารอ ลูกเสืออส กอดคอรักรวมใจ ใคร อย่าแยกแตกเหล่า เราคน ไทย มาร่วมจิตใจ ให้ไทยล้ำอยู่คำดินฟ้า ศพไทย นักรบกล้า สิ้นชีวาณชายแดนจากเมียและจากแฟนเขาตายแทนชาติและราชา ถ้าไทย
แหมอิ่มอกอิ่มใจกันไปแล้วนะคะสำหรับสิ่งที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมหวังว่าจะถูกอกถูกใจถ้าติดใจกันแบบนี้นะคะก็อย่าลืมดูกันไปยาวๆนะคะทุกวันพฤหัสบดีเรามีนัดกันนะคะทางททบห้าเวลาเดิม สิบห้านาฬิกากับร้อยเรื่องราววาไรตี้วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ